เมื่อนักวิทยาศาสตร์เจ้าเล่ห์สร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อโค่นล้มประธานาธิบดี พวกเขาจึงต้องร่วมมือกันยับยั้งจอห์นฮับสตูดิโอขอเสนอ Wild Wild West คู่พิทักษ์ปราบอสูรเจ้าโลก คลิปนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆนะครับ จะทำให้คุณเข้าใจหนังเรื่องนี้ได้ภายในเวลาไม่เกิน 20 นาที ถ้าพร้อมแล้วไปกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันของทอกกับฟิล์มนะจอห์นฮับโด
เอาเหรอ โทษทีโทษที ยืมก่อนยืมก่อน ลุยเซียนาปี 1869 หลังสงครามจบได้ 4 ปี นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งวิ่งหนีการตามล่าของอะไรบางอย่าง พร้อมกับตะโกนออกมาว่าเราต้องรีบไปบอกประธานาธิบดี ว่ามันมีแมงมุมยักษ์ และแล้วเขาก็หนีมันไม่พ้น สิ่งที่ไล่ตามเขานั่นก็คือกงจักรสังหารที่ไล่ตามแม่เหล็กแรงสูงที่อยู่บนคอของเขานั่นเอง ซึ่งมันคืออาวุธอย่างหนึ่งที่ล้ำหน้าที่สุดในยุคนี้ คนที่ใช้อาวุธนี้สังหารเขาก็คือนายพลแม็กกราดแล้วฉากก็ตัดมาที่ผู้กองจิมเวสหรือพระเอกของเรา ผมจะเรียกสั้นๆว่าเวสละกันนะครับ เวสเขามีภารกิจตามสืบเรื่องของแม็กกราดโดยเฉพาะ ขณะที่เวสกำลังจะดื้อดื้อดื้อดึมกับสาวสวยคนหนึ่งอยู่นั้น ก็ได้มีทหารของนายพลแม็กกราดขนของบางอย่างขึ้นรถม้าไปขณะเดียวกันนั้น ดร.เลิฟเลสก็นั่งรถม้ามายังคลับแห่งหนึ่งในเมืองนี้ ซึ่งในคลับนี้ก็มีกอร์ดอนเจ้าหน้าที่ US Marshal ที่ปลอมตัวเป็นสาวสวยเพื่อมาอ่อยนายพลแม็กกราดโดยเฉพาะ ซึ่งการปลอมตัวของเขานั้นก็แนบเนียนจนนายพลแม็กกราดมองแบบไม่ละสายตาเลยทีเดียวเชียว จนทำให้ริต้าสาวสวยที่กำลังร้องเพลงและเต้นอยู่หม่นหมองไปทันที และแม็กกราดก็ลุกขึ้นพร้อมกับพูดว่าต้องการสาวๆสักคน แล้วสาวๆต่างก็มายืนเรียงให้นายพลแม็กกราดเลือก จนเขามาหยุดที่ริต้า แต่แล้วกอร์ดอนก็มาแย่งซีนเธอได้อีกครั้งทำให้นายพลแม็กกราดเลือกกอร์ดอน แล้วเขาก็ให้กอร์ดอนร้องเพลงให้เขาฟัง ทางด้านเวสก็ได้ตามรถม้าคันดังกล่าวมา เขาก็พบว่าของที่อยู่บนรถม้านั่นก็คือไนโตรที่มันพร้อมจะระเบิดได้ตลอดเวลา เวสหยุดรถม้าได้ทันก่อนที่มันจะพุ่งเข้าไปในคลับ พอเวสเห็นนายพลแม็กกราดอยู่ในคลับนั้น เขาก็รีบเข้าไปทันที ทางด้านกอร์ดอนที่สะกดจิตนายพลแม็กกราดได้ และกำลังเค้นความลับจากแม็กกราดว่ามันจับพวกนักวิทยาศาสตร์ไปไว้ไหน ขณะที่เขากำลังเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่นั้น เวสก็ได้บุกเข้ามาและต่อยนายพลแม็กกราดร่วงลงไปกองออกยอกทันที เวทที่ไม่รู้ว่าสาวสวยคนนี้คือชายหนุ่มที่ปลอมตัวมา เขาได้บอกให้เธอรีบหนีไป ทันใดนั้น เจ้านายพลแม็กกราดก็ได้สติแล้วก็หนีออกจากห้องไป พร้อมกับตะโกนบอกให้ลูกน้องมาจัดการกับเวทระหว่างที่ชุลมุนอยู่นั้น กอร์ดอนก็ได้เปิดเผยตัวตนว่าเขาคือเจ้าหน้าที่ US Marshal เวทก็ได้บอกว่าเขาเป็น US Army เหมือนกัน ระหว่างนั้นที่ด้านนอกดร.เลิฟเลสที่เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ ก็ได้ปล่อยรถม้าคันที่บรรทุกไนโตรมาเต็มคัน พุ่งเข้าไปในคลับทันที พอพวกเขากลับมาที่ทำเนียบขาว ประธานาธิบดีก็สั่งให้ทั้งคู่ร่วมงานกัน กอร์ดอนเขาเป็นนักประดิษฐ์ที่ถนัดใช้เทคโนโลยี ส่วนเวทนั้นชอบการบู๊แหลกมากกว่า ประธานาธิบดีบอกว่านายพลแม็กกลาดได้ลักพาตัวยอดนักวิทยาศาสตร์ สาขาฟิสิกส์ ไฮดรอลิก และวัตถุระเบิดของอเมริกาไปเมื่อปีที่แล้ว และเขาก็ได้รับจดหมายลึกลับข่มขู่ว่านักวิทยาศาสตร์ที่ท่านตามหาตัวอยู่นั้นกำลังผลิตอาวุธร้ายแรงเหนือจินตนาการใด ๆ ให้ผมอยู่ในขณะนี้ รัฐบาลท่านเหลือเวลาอีกเพียงอาทิตย์เดียวเพื่อยอมแพ้ ประธานาธิบดีได้บอกกับพวกเขาทั้งสองคนว่าเขากำลังจะไปเมืองยูทาห์และได้มอบหมายให้พวกเขาตามหาคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ แล้วจบมันให้ได้ภายใน1อาทิตย์ เมื่อรับภารกิจพวกเขาทั้งสองก็ได้ไปขึ้นรถไฟ เพื่อเดินทางไปทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายกอร์ดอนได้นำหัวของนักวิทยาศาสตร์ที่โดนฆ่าตายตอนต้นเรื่อง มาตรวจดูภาพสุดท้ายในม่านตา เพื่อตามหาเบาะแส แล้วพวกเขาก็ได้รู้ว่าแม็กกลาดได้ถูกรับเชิญไปงานเลี้ยงแฟนซีลีลาดของพันธมิตรฝ่ายใต้ที่นิวออร์ลีนพอมาถึงนิวออร์ลีนกอร์ดอนก็ได้ออกไอเดียว่าเราต้องปลอมตัวเป็นผู้หญิงเพื่อเข้าไปล่าตัวนายพลแม็กกลาดซึ่งเวทก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่าเขาไม่มีทางจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงแน่นอน ซึ่งจริงๆแล้วงานเลี้ยงนี่คือการเปิดตัวการกลับมาของดร.เลิฟเลสที่หลายคนคิดว่าเขาตายไปแล้วในสงครามเมื่อ 4 ปีก่อนขณะที่เวทแอบเข้ามาในงานนั้น เขาก็แอบเห็นลิต้าที่กำลังเถียงกับผู้หญิงของดร.เลิฟเลสว่าเธอจะไม่ยอมขึ้นเตียงกับดร.เลิฟเลสเด็ดขาด สาวๆพวกนั้นก็เลยจับเธอขังไว้ พอเวทเข้ามาในงานอีสก็มาแกล้งตีสนิทกับเขา เวทก็ได้บอกกับเธอไปตรงๆว่าผมตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์เพื่อนเก่าผมคนหนึ่ง เขาชื่อนายพลแม็กกลาดคุณเคยเห็นเขาไหม แล้วอีสก็ได้บอกว่าถ้าเขาอยู่ในรายชื่อแขกรับเชิญฉันควรต้องรู้ เพราะฉันเป็นคนสนิทของดร.เลิฟเลสซึ่งการเปิดตัวครั้งนี้เวทก็ทึ่งเหมือนกันที่เลิฟเลสยังไม่ตาย แต่เขาเหลือเพียงครึ่งตัวเท่านั้น พอกล่าวเปิดงานเสร็จดร.เลิฟเลสก็เข้ามาคุยกับนายพลแม็กกลาดที่ห้องส่วนตัวแม็กกลาดร้องขออาวุธจากเลิฟเลสแล้วเขาก็มอบแผนที่ให้พร้อมกับบอกแม็กกลาดว่าให้ทหารของแม็กกลาดไปรอรับอาวุธได้ตามแผนที่ตอน 4 ทุ่มของคืนนี้ พอตกลงกันได้พวกเขาก็ออกจากห้องไปเวสซึ่งแอบฟังอยู่ก็ได้เข้าไปในห้องนั้นขณะที่เขากำลังคัดลอกแผนที่อยู่นั้นอีทก็เข้ามาเห็นพอดีเธอพยายามหลอกล่อเวสเพื่อให้มือปืนที่อยู่ด้านหลังยิงเขาแต่เวสไหวตัวทันจึงกำจัดมือปืนได้ทั้งหมดพร้อมกับฉกแผนที่ออกมาได้ส่วนทางด้านกอร์ดอนเขาตามหาร่องรอยของเหล่านักวิทยาศาสตร์แต่กลับมาเจอลิต้าที่ถูกจับขังกรงไว้ในห้องนอนของดร.เลิฟเลสเขาจึงช่วยเธอออกมาด้วยลิต้าบอกว่าเธอมาตามหาพ่อของเธอและเธอคือลูกสาวของดร.เอสโคบาที่ถูกเลิฟเลสจับตัวไว้เวสบอกว่าเขาต้องรีบไปที่เมอร์รุตพอยต์เพราะดร.เลิฟเลสนัดเจอกับนายพลแม็กกลาดกับลูกน้องของเขาที่นั่น ส่วนทางด้านดร.เลิฟเลสเขาได้ใช้รถเกราะของเขาสังหารหมู่ทหารของนายพลแม็กกลาดแล้วฆ่าแม็กกลาดทิ้งเพราะเขาแค้นที่นายพลแม็กกลาดยอมแพ้ฝ่ายเหนือในสงครามจนทำให้เขาต้องเสียอวัยวะไปครึ่งตัวเขาได้ใช้การสังหารหมู่ของลูกน้องนายพลแม็กกลาดเพื่อโชว์ศักยภาพของอาวุธที่เขาสร้างขึ้นให้ผู้นำประเทศต่างๆดูเขาบอกว่ารถเกราะสังหารนั่นเป็นเพียงการเรียกน้ำย่อยเมื่อเทียบกับสิ่งที่เขากำลังสร้างอยู่ในตอนนี้และหากผู้ใดต้องการให้นำทองคำ 1,000 กิโลกรัมมาเพื่อซื้ออาวุธมหาปลัยที่หุบเขาแมงมุมในอีก 4 วันข้างหน้าพอพูดจบเจ้าด็อกเตอร์เลิฟเลสก็ไปขึ้นรถเกราะและรถเกราะของมันก็สามารถวิ่งบนรางรถไฟได้แล้วเลิฟเลสก็ออกเดินทางเพื่อกลับไปยังหุบเขาแมงมุมพอเวสกับกอร์ดอนมาถึงเขาก็เจอแต่ซากศพของลูกน้องนายพลแม็กกลาดกอร์ดอนอุทานว่ามันคืออาวุธชนิดไหนกันเนี่ยแล้วเวสก็เดินมาเจอกับนายพลแม็กกลาดที่นอนบาดเจ็บอยู่เขาก็พูดขึ้นว่าฉันปฏิญาณตนว่าจะล่าไอ้ผีร้ายนี่จนถึงที่สุดนายพลแม็กกลาดบอกว่าวายร้ายตัวจริงที่บงการฆ่าที่นิวลิเบอร์ตี้เมื่อ 4 ปีที่แล้วก็คือเลิฟเลสไม่ใช่ฉันมันสร้างเครื่องจักรนั่นมาฆ่าพวกเด็กๆคนชราอย่างที่มันฆ่าคนของฉันผมจะขออธิบายในส่วนนี้นะครับการสังหารหมู่ที่ลิเบอร์ตี้นี้ทำให้ครอบครัวของเวสตายที่นั่นด้วยเขาคิดว่านายพลแม็กกลาดเป็นคนสั่งยิงเวสเลยแค้นแม็กกลาดมากๆตัดฉากมาที่ริต้าเธอได้บอกว่าเลิฟเลสจะไปเมืองยูทาห์เพราะเธอแอบได้ยินพวกสาวๆของเลิฟเลสคุยกันเวสรู้ว่าประธานาธิบดีจะตกอยู่ในอันตรายเพราะเขาก็กำลังไปเมืองยูทาห์พอดีแล้วพวกเขาก็ออกเดินทางไปเมืองยูทาห์ทันทีระหว่างนั้นกอร์ดอนก็พยายามทำให้ริต้ารู้สึกปลอดภัยที่อยู่ที่นี่เขาได้บอกว่าบนรถไฟนี้มีกลไกการป้องกันตัวต่างๆที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมามากมายแม้กระทั่งลูกบิลเลียดก็สามารถปล่อยแก๊สยาสลบได้ในตอนเช้าวันต่อมาในที่สุดพวกเขาก็ตามเลิฟเลสทันกอร์ดอนบอกให้คนขับรักษาระยะห่างไว้เมื่อขบวนรถไฟของพวกเขาลอดอุโมงค์ออกมาแต่ขบวนรถเกราะของเลิฟเลสนั้นมีเทคโนโลยีที่ล้ำกว่าและได้ใช้ขากลไกยกตัวให้สูงขึ้นเพื่อให้รถไฟของกอร์ดอนลอดผ่านไปก่อนกอร์ดอนและเวสงงมากกับสิ่งที่เห็นแล้วเลิฟเลสก็โจมตีพวกเขาเวสใช้กลไกลับของกอร์ดอนลงไปใต้ท้องรถไฟเพื่อลอบขึ้นไปยังรถเกราะของเลิฟเลสเพื่อที่จะหยุดมัน ในที่สุดเขาก็สามารถหยุดมันได้แต่ขบวนรถของเขาก็โดนโจมตีเสียหายเหมือนกันเมื่อเวทกลับขึ้นมาบนรถจังหวะเดียวกันกับที่ลิต้าเธอตกใจกลัวเธอเผลอกดปุ่มบนลูกบิลเลียดทำให้แก๊สพิษทำงานแล้วพวกเขาทั้งสามก็สลบไป พอตื่นขึ้นมาเวสกับกอร์ดอนก็พบว่าตัวเองโดนติดตั้งแม่เหล็กแรงสูงไว้ที่คอส่วนเจ้าเลิฟเลสได้ยึดรถไฟของพวกเขาและจับลิต้าไปด้วยและมันยังบอกอีกว่ามันจะไปหาประธานาธิบดีกอร์ดอนพบโน้ตที่มีข้อความว่าถ้าพวกเขาอยู่ภายในบริเวณที่กำหนดจะอยู่รอดปลอดภัยแต่เวสกลับไม่เชื่อเขาก้าวขาออกจากบริเวณที่กำหนดเพื่อแสดงให้กอร์ดอนเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและแล้วกลไกกงจักรสังหารก็ทำงานพอกอร์ดอนเห็นการทำงานของกลไกเขาก็ใส่เกียร์หมาทันทีพวกเขาวิ่งหนีกรงจักรใบมีดที่ตามไล่ล่าพวกเขาสุดชีวิต ในที่สุดพวกเขาก็สามารถกำจัดมันได้ กอร์ดอนถอดปลอกคอแม่เหล็กออกแล้วพวกเขาก็พบกับรางรถไฟส่วนตัวของเลิฟเลสโดยบังเอิญพวกเขาตามมาจนถึงหุบเขาแมงมุมแล้วก็ต้องทึ่งกับสิ่งที่เห็นเลิฟเลสมีเมืองส่วนตัวและยังมีหุ่นยนต์แมงมุมยักษ์ เจ้าเลิฟเลสควบคุมหุ่นแมงมุมยักษ์มุ่งหน้าไปหาประธานาธิบดีกอร์ดอนกับเวสเข้ามาเตรียมอาวุธบนรถไฟของพวกเขาที่เลิฟเลสจอดทิ้งไว้กอร์ดอนมีแผนที่จะใช้สิ่งประดิษฐ์ของเขาเพื่อบินตามหุ่นยนต์แมงมุมนั่นไปแต่เวสกลับเห็นมันเป็นเรื่องไร้สาระและเขาได้บอกให้กอร์ดอนรีบเตรียมของแล้วขี่ม้าไปดีกว่าขณะที่ประธานาธิบดีกำลังจะตอกหมุดเพื่อเปิดรางรถไฟเจ้าเลิฟเลสก็ควบคุมหุ่นยนต์แมงมุมยักษ์เข้ามาเจรจากับประธานาธิบดีว่าให้ยอมแพ้ต่อกองทัพของมันซะระหว่างนั้นกอร์ดอนก็ปลอมตัวเป็นประธานาธิบดีเข้ามาเพื่อถ่วงเวลาให้เวสแอบขึ้นไปบนแมงมุมยักษ์แต่กอร์ดอนก็โดนจับไปพร้อมประธานาธิบดีส่วนเวสนั้น
เฮ้ยคือผมมาส่งโทรเลขให้กับดรเลิฟเลสเนอร์
เขาถูกยิงร่วงจากแมงมุมยักษ์แต่เขาก็ได้เสื้อเกราะของกอร์ดอนช่วยไว้จึงทำให้เขารอดมาได้ทางด้านเจ้าเลิฟเลสได้บังคับประธานาธิบดีให้เซ็นยอมแพ้ให้กับกองทัพของมันแต่ประธานาธิบดีไม่ยอมเซ็นเจ้าเลิฟเลสเลยจะยิงกอร์ดอนเพื่อบังคับให้ประธานาธิบดียอมเซ็นลิต้าแสดงท่าทีเป็นห่วงเป็นใยกอร์ดอนบอกลิต้าด้วยความมั่นใจว่าเขาจะไม่เป็นไรเพราะเขาสวมเสื้อเกราะกันกระสุนไว้
ขอให้เล็งที่หัวใจของผม หัวใจที่รักประเทศชาติอย่างสุดซึ้ง ยิงที่หัวมัน
แล้วเวสก็ปลอมตัวเป็นสาวสวยมาเบี่ยงเบนความสนใจของเลิฟเลส ด้วยความแนบเนียนของการปลอมตัวก็สามารถช่วยกอร์ดอนกับลิต้าไว้ได้แต่เจ้าเลิฟเลสก็พาประธานาธิบดีหนีไปได้อีกเวสได้บอกกอร์ดอนให้ใช้เครื่องมือที่เขาประดิษฐ์เพื่อบินตามเจ้าเลิฟเลสไป ส่วนเจ้าเลิฟเลสนั้นใช้หุ่นยนต์ถล่มเมืองเพื่อต่อรองให้ประธานาธิบดีเซ็นยอมแพ้เวสกับกอร์ดอนบินตามมาทันเวสกำจัดลูกน้องของเลิฟเลสได้สำเร็จแล้วเจ้าเลิฟเลสก็ลงมาสู้กับเวสขณะที่เวสกำลังเสียท่าให้เลิฟเลสนั้นกอร์ดอนก็ใช้ปืนยิงไปที่สายไฮดรอลิกที่ขาของเจ้าเลิฟเลสจนทำให้มันหมดฤทธิ์ไปส่วนกอร์ดอนก็สู้กับสาวๆของเจ้าเลิฟเลสอย่างกล้าหาญและสามารถกำจัดพวกเธอได้สำเร็จแล้วกอร์ดอนก็พยายามควบคุมแมงมุมยักษ์ไว้ได้ก่อนที่มันจะตกหน้าผาทำให้เจ้าเลิฟเลสร่วงจากหุ่นยนต์แมงมุมยักษ์ตกหน้าผาไป พอทุกอย่างสงบลง เวดกับกอร์ดอนได้รับแต่งตั้งให้เป็นองครักษ์พิทักษ์ประธานาธิบดี แล้วลิต้าก็มาบอกความจริงว่าเธอไม่ใช่ลูกสาวของดร.เอสโคบาแต่เธอเป็นเมียของเขาและเรื่องราวของ Wild Wild West คู่พิทักษ์ปราบอสูรเจ้าโลกก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากข้อมูลในคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน IMDb ไป 4.9 คะแนน ส่วน Rotten Tomato ก็ได้ไป 17% ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ